รุ่นใหม่ที่กำลังสนใจธรรมะ นะหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย สอนว่า ถ้าสร้างพระพุทธรูป หน้าตักกว้าง4 ศอกได้นี่ สิบ่ตกนรกว่าซั่น
มันมีคนบางประเภทชอบสอน สร้างพระพุทธรูปหน้าตัก4 ศอก สร้างพระพุทธรูปนะใครมีโอกาสในการสร้างพระพุทธรูป4 ศอก จะปิดอบายภูมิไม่ต้องไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยการสอนนี้เป็นการสอนที่เลวทรามต่ำช้ามากหาอะไรปิดสมองปิดปัญญามึงนั่นแหละมึงกำลังโง่ให้เขาหลอกไม่รู้เรื่อง
โยมคนนี้ก็เลยถามมาว่าแม่นอยู่บ่ อาตมาก็ อ่านพระไตรปิฎกมาก็บ่อวดว่าอ่านเยอะ แต่ว่าคันมีแนวนี้ต้องมีผู้มาเว้าแม่นบ่ นะ ถ้าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ถ้าผู้ใด สร้างพระพุทธรูปหน้าตัก4 ศอกขึ้นไปเนี่ย ตายแล้วสิบ่ตกนรกนี่ คือถ้ามีในพระไตรปิฎกเล่มใดเนี่ยอาตมาคิดว่าจังใดก็ต้องมีคนเอามาอ้าง นะแต่บ่มีในพระไตรปิฎกบ่มี นะ ในเมื่อในพระไตรปิฎกบ่มีก็แปลว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย นั่งมโนมยอัตตาไปแล้วก็เอามาเว้า ซึ่งอันที่จริงแล้วขออภัยหลายๆนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเพิ่นก็ มรณภาพไปนานแล้วล่ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่เป็น พระที่ ปฏิบัติมโนมยอัตตามากที่สุด แต่เพิ่นมักใส่คำว่ามโนมยิทธิ แต่อีหลีแล้วมโนมยอัตตาก็คือ นั่งหลับตาไปแล้วก็ปรุงแต่งให้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง ไปเห็นเป็นเมืองเป็นบ้านเป็นนรกเป็นสวรรค์อยู่ใน มโนนึกคิดของท่านเองและท่านก็มาสอน ก็นี่จนมีคน รุ่นใหม่ๆเขามาถามว่า สร้างพุทธรูปหน้าตักกว้าง4 ศอกแล้วสิบ่ตกนรก อาตมาก็ยืนยันว่าบ่เห็นในพระไตรปิฎก แต่อาตมาเห็นในพระไตรปิฎกว่า ผู้ที่ประพฤติ อกุศลกรรมบท ทั้ง10ตายไปแล้วไปนรก ส่วนผู้ที่ประพฤติกุศลกรรมบททั้ง10ตายไปแล้วไปสวรรค์ ญาติโยมทั้งหลายอันนี้เห็น แล้วก็ในสิงคาลกสูตร นะ สิงคาลมานพเนี่ย เว้ารวมๆลัดๆว่าคุยกับพุทธเจ้า พอสิงคาลมานพนี่ถือพ่อแม่สอนว่า ต้องไหว้ทิศทั้งหก นะตื่นเช้าขึ้นมาต้องไปไหว้เลยนะพอตายแล้วเจ้าก็ไปเฮ็ดต่อเด้อ เจ้าก็ไปไหว้ เจอพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็เลยสอนว่าบ่แม่นแนวนี้บ่ถูกดอก นะทิศทั้งหกอะ ว่าไปทีละ นะทิศเบื้องหลังคือไผคือพ่อคือแม่ทิศเบื้องหน้าคือครูประชาอาจารย์ โทษทีนะอาตมาก็จื่อบ่ได้ <laughs> มันสิมาจื่อขึ้นมาตอนนี้มัน บ่ค่อยมาทันคือกัน นะ แล้วสุดท้ายพระเจ้าก็สอนเรื่องอบายมุขทั้งหก นะผู้ที่ยังดื่มน้ำเมาอยู่ ผู้ที่เที่ยวกลางคืน ชอบดูการละเล่นเล่นการพนัน มีหมู่บ่ดี แล้วเกียจคร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เป็นผู้อยู่ในนรก เนี่ยผู้เจ้าสอนนะ ผู้ที่ คืออบายมุขแปลว่าหัวหน้านรก นะนี่เห็นละสองละ เว้ารวมๆว่าผู้ที่ผิดศีลห้า ผู้ที่ ยังเสพอบายมุขทั้ง6ข้ออยู่เป็นผู้อยู่ในนรก พอสั้นเนี่ยถ้าเบิ่งตามคำสอนนี่ คนที่บ่ตกนรก เอาบ่เอาตายแล้ว เพราะศาสนาพุทธเจ้าเพิ่นบ่เอาว่าตายแล้วจึงไปตกนรก แต่ว่าตายแล้วก็ไปตก แต่เป็นเรื่องลึกซึ้งหลาย เพราะนรกของพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเป็นบ้านเป็นเมืองมาแต่งมาเขียนกันทีหลังทั้งนั้น นะตามเจจิทั้งหลายเนี่ยตายไปแล้วนรกสิเป็นจังซั่นเป็นจังซี่ นรกคือสภาพจิตวิญญาณของคนที่มีกิเลสหนา อย่าไปว่าว่าตายแล้วเบิ่งบ่ทันตายเนี่ยชีวิตเขาเป็นจังได ชีวิตเขาดื่มเหล้าเมาสุราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคดโกงทุจริตคอร์รัปชัน ลูกผัวเมียผู้ใดบ่สนใจ นะผิดลูกผิดผัวผิดเมียชาวบ้านโกหกหลอกลวง เว้ายุแย่งแต่แข้งรั่ว นะ เว้าเล่นเว้าเพ้อ นะบ่สำรวมในวาจา นะ เสพสิ่งที่เป็นอบายทั้งหลาย ติดเหล้าเมาเบียร์เสพยาบ้า นะ เบิ่งเอาผู้ใดเป็นจังซั่นนะครบสูตรนี่ ผิดศีลหาเต็มไปด้วยอบายมุข บ่ต้องตายอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่เฮาก็เหลียวเห็นว่าโอ้โหนี่ชีวิตของคนอยู่ในนรก จริงๆนี่คือชีวิตของคนอยู่ในนรก เพราะนั้น สิบ่ตกนรก อย่าเพิ่งไปเว้าตายแล้ว ตรงบ่ทันตายนี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่า เฮาบ่ตกนรกแล้ว แม้แต่ในคิริมนนทสูตรท่านก็สอนชัดว่า นะ นรกเนี่ย มัน คือจิตวิญญาณเนี่ยเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวคันตอนนี้มีนรก ตายไปแล้วก็มีนรก ที่นี่ในพระไตรปิฎก อีกสูตรหนึ่งซึ่งเห็นชัด ผู้ใดประพฤติ อกุศล ผู้นั้นไปนรก อกุศลมีอยู่10ข้อ นะ มีฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จพูดส่อเสียดคำหยาบเพ้อเจ้อ แล้วก็ มีความโลภ อยากได้ของคนอื่นมีจิตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น แล้วข้อสุดท้ายของอกุศลนี่คือ เห็นผิดจากของธรรมหรือมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นว่าการให้ทานนี่บ่มีผล อันนี้ลึกซึ้งนะมีสองมุมนะ เป็นทั้งบวกทั้งลบ นะการให้ทาน เห็นบ่ละให้ทานบ่เลือกให้ทานบ่เบิ่ง บ่แม่นพระกับปลอมเป็นพระไปอุ้มบาตร เพราะ โยมให้ทานบ่เลือกให้ทานบ่เบิ่ง นะฮะ ต้องเลือกต้องเบิ่งแน่ ว่าซั่นก็เป็นช่องทางของ พวกมิจฉาชีพทำมาหากิน นะฮะหรือนี่แหละเสื้อวัตถุมงคลเสื้อ ความขลังความศักดิ์สิทธิ์เสื้อนั่นเสื้อนี่ซึ่งถือครอบงำความคิด มันบ่เป็นหลักของพุทธ ไปซื้อบูชาวัตถุมงคลแล้วสร้างความร่ำรวยให้หลวงพี่ นั่นหลวงพี่ก็เอาไปเปลผู้ใดก็บ่รู้ นะ มีเงินหลายรวยหลายก็อยู่บ่ได้ มันบ่เป็นนักบวชนะ เป็นนัก มอมเมาคนซื่อๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ข้อสุดท้ายนี่เห็นผิดจากคลองธรรม คันเชื่อว่าทานบ่มีผล เชื่อว่า ยัญญพิธีที่บูชาบวงสรวงแล้วอันนี้ลึกซึ้งนะ ยัญญพิธีหมายถึงข้อปฏิบัติภาษาโบราณยัญญพิธี ภาษา ปัจจุบันนี้หลวงพ่อโพธิรักษ์เพิ่นอธิบายว่าคือข้อปฏิบัติทั้งหลาย นะคันเอาข้อปฏิบัติเอาคำสอนพุทธเจ้ามาปฏิบัติ จังข้อศีลนี่เนาะมันเกิดผลบ่ล่ะ คันปฏิบัติได้ดีๆเกิดผล เพราะนั้นพุทธเจ้ามันจึงสอนว่า นี่ในกิมมัตถิยสูตรนะ ศีลที่เป็นกุศลย่อมยังอรหัตผลให้เกิดขึ้น ไปอ่านในพระไตรปิฎกเล่ม14นะ เพราะนั้นถ้าผู้ใดปฏิบัติกุศลกรรมบททั้ง10เนี่ยพุทธเจ้าก็ตรัสว่าบ่ตกนรกไปสวรรค์ คำว่าสวรรค์นรก ของพุทธนี่หมายถึงสภาพจิตวิญญาณ สวรรค์ก็คือจิตวิญญาณที่มัน บ่พ้อความทุกข์ความ มีความสุขอ่ะ ก็เดี๋ยวซ้ำมีความสุขนะ สวรรค์ก็คือชีวิตมันอยู่ดีมีสุข บ่เดือดร้อนนอนทุกข์ นะบ่อึดอยู่อึดกินอุดมสมบูรณ์ นะบ่มีผู้ใดสิมาตามขาตามล่าง นอกจากมีกรรมมีวิบากนะ เอาสวรรค์แบบตายเห็นนะ สวรรค์แบบโลกโลกีก็ได้กินได้เสพสุข ทุกทวารในเรื่องของกามคุณทั้งห้าอันนี้เอิ้นว่าสวรรค์กามาวจร นะแต่สวรรค์ของคนมีศีลนั้น บ่ได้วัตถุเป็นหลัก เอาเรื่องของจิตใจที่สงบสุข นะฮะ คนบ่ตายนี่ก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นนะเพราะคำสอนพระเจ้าเป็นอากาลิโก บ่มีกาลบ่มีเวลา แม่นบ่ล่ะ นรกล่ะก็บอกแล้วว่านรกก็เห็นโอ้ยผู้ใดบ่เห็น คนเสพยาบ้า ยิ่งกว่าสัตว์นรกแม่นบ่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้องเร็วๆนี่ฆ่าตัดคอ หิ้วหัวยางอ้อมบ้าน สัตว์นรกเด้นั่นฮู้บ่ เจ้าไปใกล้บ่ได้เด้มันฆ่าตายเบิดเด้ เพราะ สภาพชีวิตจิตวิญญาณเขา นั่นแหละนรกที่หลวงพ่อ ฤาษีลิงดำโทษที่นะอย่าหาว่าอาตมาไปอันนี้คนตายแล้วเถอะ ท่านสอนไว้ท่านก็ต้องรับผิดชอบนะ แต่อาตมา ฟังท่านสอนแล้วบ่เข้าหลักพระไตรปิฎกอ่ะ จริงๆอันนี้อาตมาเว้านะ รับผิดชอบคำเว้ากับของเอง แต่ว่าฟังแล้วบ่เข้าหลักพระไตรปิฎก ส่วนมากเป็นมโนมยอัตตาของท่าน นะท่านก็เสียไปแล้วล่ะ อันนะแต่ขออนุญาต วิพากษ์จักหน่อยนะเกจิรุ่นใหญ่ <laughs> นะแต่ว่าแหมเนาะอาตมาก็ศึกษามา อยู่พอสมควรเกจิ รูปใดเป็นรูปใดมันว่าอันนี้ เดี๋ยว ลูกศิษย์หาหลวงพ่อฤาษีลิงดำสิมายองอาตมาอีก <laughs> เดี๋ยวเอาไปลงไลน์นี่เดี๋ยวเอาไปลง TikTok เดี๋ยวก็มาลุ่มสกรรม <laughs> เอารับผิดชอบคำบอก นะแต่ก็ยกไว้ แต่ว่าเรื่องการเรียนการศึกษานี่อีหลีมันมีหลักวิชาการอยู่แล้ว ทีนี้มันก็แล้วแต่ว่าผู้ใดเอาหลักวิชาการอันนั้นมาตีความไปแบบใด นะแต่อาตมาว่าคันไปนั่งจินตนาการไปนั่งปั้นมโนมยอัตตาแล้วเอามาสอนเนี่ย เอาไปเทียบใส่หลักพระไตรปิฎกอาตมาว่ามันบ่เข้าหลักพระไตรปิฎก นี่จึงบอกว่าปั้นพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง4 ศอก แล้วบ่ตกนรก อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มใด